มาละเจ้า มาละเจ้า วันนี้จะเอาชุดสองตั๋วล่างนะเจ้า สองตั๋วล่าง สี่ชุดตรง ตั๋วนี้มาฝากหื้อเปื้อนๆ เฮากั๋นนะเจ้า ถ้าท่านใดตี้บ่ชอบแมวจับกู้หื้อนะเจ้า เพราะบาง อย่างตี้บอก ถ้าจับกู้หื้อแล้วมันบ่เข้านะเจ้า ชอบเลขใดตั๋วใดก็ไปเซาะหากู้จับเอากั๋นเองนะเจ้า ถ้าชอบตี้แมวจับกู้หื้อก็ผ่อไปม่วนๆ ก่อนนะเจ้า แล้วก็พิจารณาตวยนะเจ้าว่าตี้แมวจับกู้หื้อบ่เข้า ถ้าท่านใดมีเลขใดตี้เข้าก็เอามาจับกู้กั๋นทีหลังก็ได้นะเจ้า ชอบตั๋วใดตั๋วนึ่งก็เอาไปจับกู้กับของตั๋วเองนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเต้าอั้น บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายกู้ชนิดเด้อ จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมตวยนะเจ้า ก่อนจะมาผ่อคลิปก็หัวแม่โป้งสักโป้งหื้อแมวเด้อจ้า เฮามาตวยกั๋นผ่อเลยนะเจ้าว่าสูตรนี้ยังจะเข้าต่ออยู่ก่อนะเจ้า บ่อยากจุเปื้อนๆ เฮากั๋นเนาะ แต่งวดไหนก็งวดจุกั๋นนะเจ้า บ่เป๋นหยัง เฮามากิ๋นน้ำพริกไปตวยกั๋นนะเจ้า แมวเองก็กิ๋นน้ำพริกคือกั๋นละเจ้า ซื้อเลขซื้อหวยก็หวังถูกละเจ้า แต่มันบ่ถูกนะเจ้า มันก็เลยกิ๋นน้ำพริกสักกู้งวดนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นเลยนะเจ้า ว่าเฮาใจ๊หลักใดนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักสิบ เฮาจะใจ๊หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง บวกแปดคงที่ 5 บวก 5 ได้ 0 0 บวก 8 ได้ 8 8 บวก 0 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 2 8 บวก 3 ได้ 1 1 บวก 8 ได้ 9 9 บวก 7 ได้ 6 6 บวก 4 ได้ 0 0 บวก 8 คงที่ก็ได้ 8 เฮาได้ 8 เฮาเดินหน้า เฮาบวก 1 เดินหน้าไป 1 ก็ได้ 9 หลักหน่วย ใจ๊หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างบวกกั๋นสี่ครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง บวก 2 คงที่ 5 บวก 5 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 6 ก็ได้ 3 3 บวก 2 คงที่ก็ได้ 5 5 เฮามาบวก 4 ก็ได้ 9 ต่อมาเลขออก 8 9 เลข 8 มาอยู่หลักสิบ เลข 9 มาอยู่หลักหน่วย ต่อมาหลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 8 คงที่ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 2 8 บวก 4 ได้ 2 2 บวก 0 ได้ 2 2 บวก 8 ได้ 0 0 บวก 9 ได้ 9 9 บวก 8 ได้ 7 7 บวก 6 ได้ 5 7 บวก 6 ได้ 3 3 บวก 8 คงที่ก็ได้ 1 1 มาบวก 1 ก็ได้ 2 หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างบวกกั๋นสี่ครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง บวก 2 คงที่ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 8 ได้ 6 6 บวก 9 ได้ 5 5 บวก 9 ได้ 4 4 บวก 9 ได้ 3 3 บวก 9 ได้ 2 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวก 2 ก็ได้ 1 1 เฮามาบวก 4 ได้ 5 ต่อมาเลขออก 2 1 เลข 2 มาอยู่หลักสิบ เลข 1 มาอยู่หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง 10 บนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 8 คงที่ 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 7 ได้ 3 3 บวก 7 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 8 คงที่ได้ 4 4 เฮาบวก 1 เป๋น 5 หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างสี่ครั้ง หน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 2 คงที่ 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 8 ได้ 0 0 บวก 2 คงที่ก็ได้ 2 2 เฮามาบวก 4 ได้ 6 ต่อมาเลขออก 46 เลข 4 มาอยู่หลัก 10 เลข 6 มาอยู่หลักหน่วย ต่อมาหลักแสนสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 8 คงที่ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 7 ได้ 5 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 4 ได้ 3 3 บวก 8 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 0 ได้ 3 3 บวก 8 ก็ได้ 1 1 เฮามาบวก 1 ก็ได้ 2 ต่อมาหลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวกกั๋นสี่ครั้ง หน่วยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 2 คงที่ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 2 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 6 ได้ 4 4 บวก 6 ได้ 0 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 0 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 เฮามาบวก 4 ได้ 2 ต่อมาเลขออก 28 เลข 2 มาอยู่หลักสิบ เลข 8 มาอยู่หลักหน่วย ต่อมาหลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง 10 บนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 8 คงที่ 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 6 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 4 4 บวก 7 ได้ 1 1 บวก 8 คงที่ได้ 9 9 เฮาเดินหน้าไป 1 ก็ได้ 0 ต่อมาหลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวกกั๋นสี่ครั้ง หน่วยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง บวก 2 คงที่ 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 8 ได้ 0 0 บวก 8 ได้ 8 8 บวก 8 ได้ 6 6 บวก 8 ได้ 4 4 บวก 8 ได้ 2 2 บวก 2 คงที่ได้ 4 4 เฮามาบวก 4 ได้ 8 ต่อมาเลขออก 94 เลข 9 มาอยู่หลัก 10 เลข 4 มาอยู่หลักหน่วย เฮาจะมาหาในงวดของวันตี้ 1 วันตี้ 16 เดือนกันยา ว่าเฮาจะได้เลขใด มาเซาะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง 10 บนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 8 คงที่ 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 9 ได้ 1 1 บวก 0 ได้ 1 1 บวก 9 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 0 0 บวก 8 คงที่ ก็ได้ 8 ตั๋วแรกเฮาได้เลข 8 8 เฮามาบวก 1 ก็ได้ 9 ต่อมาหลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวกกั๋นสี่ครั้ง หน่วยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 2 คงที่ 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 9 ได้ 1 1 บวก 4 ได้ 5 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 4 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 8 ได้ 5 5 บวก 2 คงที่ ก็ได้เลข 7 7 บวก 4 ก็ได้ 1 เฮาจะมาจับกู้ชุดกั๋นก็คือกู้ 87 81 97 91 ถ้าท่านใดตี้ชอบในสูตรตี้แมวจับกู้หื้อก็เอาไปพิจารณานะเจ้า แต่ถ้าท่านบ่ชอบ ชอบตั๋วใดตั๋วนึ่งก็ไปหาของตั๋วเองมาจับกู้กั๋นกับสูตรตั๋วนี้ได้นะเจ้า ส่วนแหมสักวันสองวันนะเจ้า แมวก็จะเอาสูตรวิ่งล่างตั๋วเดียว แล้วก็จะมีสูตรประกบแหมสูตรนึ่งมาหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นนะเจ้า ก็ขอบคุณ FC นะเจ้า ตี้ติดต๋ามคลิปของแมวมาตลอดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า